ผมณัฏฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา เขตเลือกตั้งที่ เจ็ด อำเภอนาทวี อำเภอสะบ้าย้อย ตำบลลำไพรของอำเภอเทพา ท่านประธานครับ ญัตติฉบับนี้สิ่งที่เราต้องไปศึกษาก็คือผลกระทบด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ วันนี้หลายคนบอกว่าเป็นข่าวดีครับท่านประธาน ทีมไทยแลนด์ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เจรจาได้แล้ว แต่ไม่ทราบตัวเลขจะดีใจยังไง ข่าวร้ายครับท่านประธาน นี่คือสิ่งที่สมาชิกอยากฟัง นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากฟัง ว่าทีมไทยแลนด์ของท่านเอาอะไรไปแลกกับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ได้ตั้งทีมไทยแลนด์ในการเจรจากับสหรัฐอเมริกา มีนายพิชัย ชุนหวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นหัวหน้าคณะเจรจา ผมถามครับท่านประธาน ทำไมรัฐบาลไม่นำเอาการเจรจาภาษีทรัมป์เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา วันนี้ภาษีทรัมป์เป็นเรื่องใหญ่มีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและในเรื่องของความมั่นคง เพราะฉะนั้นอำนาจของรัฐสภาคือการให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง ให้ความเห็นชอบในเรื่องของประกาศสงคราม การทำหนังสือสัญญาระหว่างประเทศ ข้อตกลงระหว่างไทยกับอเมริกาเรียกเรียกว่าข้อตกลงทรัมป์ วันนี้ท่านไปลงทุนเดินทางไปอเมริกาไปตกลงไปเซ็นสัญญามันเป็นข้อผูกพันของประเทศ แต่รัฐบาลไม่เลือกช่องทางนี้ในการแก้ปัญหา ถ้ามีการยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญครับท่านประธาน พรุ่งนี้มะรืนนี้เรื่องรัฐบาลไม่ผ่านความเห็นชอบกำแพงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ท่านรัฐมนตรีคลังครับเขากล่าวหาท่าน ถ้าตอบได้ก็ตอบหนึ่งมีการนำงบประมาณของประเทศ สองร้อย ล้าน ไปจ้างล็อบบี้ยิสต์ท่านเดินทางไปเจรจารอบแรกไม่ได้ผล จริงหรือไม่ สอง เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทที่รัฐบาลจัดสรรให้กับหน่วยรับงบประมาณ ซึ่งท่านเป็นประธานจัดสรรรอบแรกครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทอนุมัติสำนักงบไปแล้วครับ เหลืออีกก้อนหนึ่งครับท่านประธานเขาบอกว่ามีคนจะเอาเงินก้อนนี้ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทของเงินกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของท้องถิ่นไปใช้สำหรับแก้ปัญหาภาษีทรัมป์จริงไหมครับ และที่สำคัญครับท่านประธาน มีการจัดการงบประมาณไว้ประมาณ สองแสนล้านบาท ไม่แน่ใจว่ารวมกับ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทหรือเปล่า เพื่อแก้ปัญหาภาษีทรัมป์ในอนาคตจริงไหมครับ ท่านประธานครับ ทีมไทยแลนด์ได้มีการประชุมเรื่องภาษีทรัมป์สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบแปด ประชุมที่บ้านพิษณุโลกครับท่านประธานมีอยู่หนึ่งช่องทางสามารถประชุมที่นี่ได้ผ่านรัฐสภาสสสมาชิกวุฒิสภาแต่หัวหน้าทีมไทยแลนด์ไม่เลือกช่องทางที่ผมแนะนำบุคคลที่ไปร่วมหนึ่งนายพันศักดิ์วิญญรัตน์ที่ปรึกษาหัวหน้านโยบายของนายกสองนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สามนายพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสี่นายจักรภพเพ็ญแขห้าอดีตนายกและรัฐมนตรีไม่ขอเอ่ยนามที่ร่วมประชุมในวันนั้นท่านประธานที่เคารพครับบังเอิญมันมีจิ้งจกอยู่บนเพดานบ้านพิษณุโลกไปเห็นข้อตกลงครับท่านประธานข้อตกลงเหล่านี้มีสิบกว่าข้อแต่บังเอิญนะครับไอ้จิ้งจกมันไปเห็นสามข้อที่พอจำได้ผมจะไล่ฟังสามข้อว่าไอ้จิ้งจกมันเห็นแล้วมันเล่าว่ายังไงหนึ่งให้ไทยเก็บภาษีศุลกากรสินค้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับถ้าเป็นเรื่องจริงพี่น้องถั่วเหลืองพี่น้องข้าวโพดพี่น้องเลี้ยงวัวพี่น้องเนื้อสัตว์ที่เข้ามาในประเทศไทย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกษตรกรจะอยู่อย่างไรท่านประธานครับข้อที่สองที่ทัพละมุปรากฏว่าเป็นฐานทัพเรือกองทัพภาคที่สามฝั่งอันดามันที่ไม่มีฐานทัพเรืออื่นมีการบอกว่าจะมีการต่อเรือเพื่อค้าขายทั่วโลกแต่เป้าหมายจริงๆเขาบอกว่าจะเป็นฐานทัพเรือจริงหรือไม่ข้อที่สามบังคับให้ประเทศไทยซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์กับสหรัฐอเมริกาเพียงรายเดียวข้อเสนอของอเมริกาที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับลึกๆแล้วมีเจ้าหน้าที่ลงมาทำรายละเอียดในเรื่องการค้าเศรษฐกิจความมั่นคงและชายแดนสุดท้ายนี้ครับฝากไปยังรัฐบาลให้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นหลักและขอเป็นกำลังใจให้กับหัวหน้าทีมไทยแลนด์และรัฐบาลให้ไปถึงเป้าหมาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ขอบคุณมากครับ